สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาย่างเบิ่งห้างจังซีลอนเนาะจ้ะ ว่าเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อว่าห้าง ช่วงยุคโควิดเป็นจั่งใดค่ะ เบิ่งค่ะ บริเวณนี้ปกติจะมีร้านค้าขายของเต็มไปเบิดเนาะค่ะเนาะ ทักทายลุงยามเนาะค่ะเนาะ ย่างผ่านลุงยามคนหนึ่ง ก็เลยพาทักทายแล้วก็ย่างเบิ่งในห้างต่อเด้อค่ะ ว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศในห้าง เงียบ เงียบเหงาเนาะค่ะเนาะ บริเวณกว้างๆครับปกติจะมีร้านค้าเล็กๆที่ว่าเป็นรถเข็นจอดเต็มเบิดเลยเด้อค่ะเด้อ จอดขายเต็มเบิด ฝรั่งก็สิย่างสวนกันไปสวนกันมา คือปวกนี่แหม คนหลายหลายย่างสวนกัน หัวไหล่ชนกันเนาะค่ะ คันเป็นเวลาปกติ ในเบิ่งเรื่องร้านอาหาร ร้านอาหารร้านใหญ่ๆยี่ห้อใหญ่ๆดังๆก็ปิดกันลงเบิดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเอา อันนี้ร้านนี้ปกติฝรั่งจะเต็มเบิดตลอดเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งจะแน่นเลย ชอบมากินอาหารไทยแม่นบ่ค่ะนี่ จะเป็นอาหารไทย ขายอาหารไทยแล้วก็แกะสลักสวยงามเนาะค่ะเนาะ ก็ปิดตัวลงคือกันค่ะ นี่ก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเยอะๆหลายๆแบบหลายๆอย่างนะคะเนาะ ขายกันตรงนี้ อ่า ไอตอกไอติมก็ขายบริเวณนี้เต็มไปเบิดค่ะ ถ้าปกติ อ่า บริเวณตรงนี้จะจัดงาน อ่า นิทรรศการต่างๆจะมาจัดตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นลานกว้างใจกลางของห้างจังซีลอนนะคะเนาะ จุดศูนย์กลาง เอ่อ ว่าจุดศูนย์กลางก็ได้เนาะจ้ะ นี่ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นตึกในนี่ประมาณ อ่า หลายตึกก็อ้อมๆกันอยู่แถวนี้ ห้าหกตึกนั่นแหละ ทั้งโรงแรมก็อยู่ใน ในห้างจังซีลอนนี่แหละค่ะ โรงแรมก็มี ดูเงียบ บรรยากาศในห้างจากปกติคนย่างเบียดกันเด้อค่ะ แถว แถวนี้เนาะค่ะเนาะ คนจะย่างเบียดเสียดกัน แล้วก็สิมาชมบริเวณตรงนี้จะเป็นที่เขาโชว์น้ำพุค่ะ เป็นน้ำพุที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ว่าใส่เสียงดนตรีค่ะ เป็นน้ำพุ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นเรือใบค่ะ เป็นเรือสำเภา บ่แม่นเรือใบ เป็นเรือสำเภาเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัย เป็นเรือสำเภาค่ะ เรือสำเภามาจากไกลทะเลไกลพูนเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นไหมเป็นเรือสำเภา แล้วก็ก็จะเป็นโชว์ เป็นน้ำพุที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้ว จะเป็นเสียงดนตรีแล้วก็น้ำพุพุ่งขึ้นมาจากบริเวณนี้ค่ะ อ่า บางทีช่วงหน้าไฮเขาก็จะมีการจัดเดินแฟชั่นกลาง กลางน้ำด้วย นี่ค่ะ ดูบรรยากาศตอนนี้เงียบ แต่ละที่ร้านค้าร้านขายเขาเปิดนะคะ แต่มันไม่มีลูกค้า อ่าหลายๆที่หลายๆร้านก็ปิดกันเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเอาเด้อค่ะ อ่าก็ขอโทษขออภัยอาจจะลายตาแหน่จักหน่อยเพราะว่าถือกล้องย่างเนาะค่ะเนาะบ่มีไม้กันสะเทือนมันก็เลยสิ อ่าสะเทือนยึกยักยึกยักไปหลายเติบบ่แม่นน้อยๆนะคะหลายเติบเลย ก็สิลายหูลายตาแหน่ เบิ่งบรรยากาศในห้างค่ะ ห้างใหญ่ที่สุดในป่าตองเนาะค่ะเนาะห้างจางซีลอนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเอาค่ะ บรรยากาศ ปกติแล้วแถวเนี่ยตามล็อกช่องเนี่ยเขาจะมีรถขายของเป็นคันน้อยๆเนาะค่ะเนาะจอดขายเต็มไปเบิดเนาะค่ะ แต่วันนี้ก็คือโล่ง ถนนโล่งที่โล่งเนาะค่ะเนาะ ที่ขายของก็โล่งในห้างก็โล่ง ปิดปิดกิจการกันไปเบิดเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเอาเด้อค่ะ บรรยากาศในห้างก็สิเงียบสงบแบบนี้ล่ะค่ะ อ่าที่จริงเขาก็เปิดเพลงคอน้อยๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเสียงซ่ามันหลายก็เลยปิดเสียงมาพากเอา ใส่เสียงตัวเองพากเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศในห้าง เงียบสงบดีร่มรื่นเอ่อมื้อนี้แดดดีเนาะค่ะ มีแดด ก็เลย ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะให้พี่ๆน้องๆเบิ่งกัน ว่าป่าตองเป็นจั่งใดช่วงนี้ห้างดังห้างใหญ่ที่สุดในภูเก็ตเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องป้องปาย มีแต่ร้าน มีแต่ร้านมีแต่ตึกบ่มีคนเนาะค่ะเนาะคนกันมีน้อยเดียวนิดเดียว บรรยากาศ เมืองที่เคยคึกคักแน่นไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา ตอนนี้ดูสงบเงียบ ที่ผ่านมามีฝรั่งผ่านไปก็เลยรีบหักกล้องหนีเนาะค่ะเนาะย่าน อ่าเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยหักกล้องหนีออกมา นี่ค่ะเบิ่งบรรยากาศ ปกติแถวนี้คนนั่งกันเต็มเบียดเสียดไปเบิดเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็เหลือแต่เก้าอี้โต๊ะเก้าอี้ตั้งเรียงแถวเนาะค่ะ เบิ่งเอาเด้อจ้ะ ปกติแถวนี้ จะมีคนมานั่งดื่มบงดื่มเบียร์กันเนาะค่ะเนาะร้าน โดยเฉพาะร้านนี้เลยสีเขียวเนี่ยของไอริส ลูกค้าเพิ่นหลายหลาย ตอนที่ยังบ่เกิดโควิดนะคะ เต็มร้าน อ่อนเอาเก้าอี้ออกมานั่งข้างนอกยืนท่ากันเป็นแถว ร้านอาหารอาหารแถวนี้คนก็เต็มไปเบิด จากว่ามาแต่ไสมืดฟ้ามัวดินเนาะค่ะ จากที่มืดฟ้ามัวดินตอนนี้ก็โล่ง โล่งเงียบสงบ นั่งจำศีลได้เลย เบิ่งเอาเลยค่ะ ร้าน ร้านที่เคยลูกค้าเยอะๆ แต่ตอนนี้เพิ่นก็ปิดโตเนาะค่ะเนาะ ปิดไว้ ปิดสถานการณ์โควิดนี่แหละค่ะ ผลกระทบเยอะ ร้านเล็กร้านน้อยร้านใหญ่กระทบกันเบิดเนาะค่ะ อ่า ร้านใหญ่หลายก็กระทบหลายเนาะค่ะเนาะ ลงลงมาก็แล้วแต่ร้านน้อยก็กระทบน้อย ร้านใหญ่กระทบใหญ่กระทบเยอะเนาะค่ะเนาะ อ่า เห็นไหมร้านนี้ มีซุปเปอร์แมนเฝ้าร้านอยู่หนึ่งตน อยู่หน้าร้านเลย ก็ย่างออกมาข้างหลัง เอ่อ ที่จริงมันก็เป็นข้างหน้าได้ทั้งสองทางเนาะจ๊ะนะ แต่ว่าหลักๆแล้วตรงนี้จะเป็นทางข้างหลัง เอิ้นทางข้างหลัง เข้าออกได้หลายทางค่ะ เพราะว่ามันเป็นถนนใหญ่ตัดทั้งหน้าทั้งทั้งหลังเนาะค่ะเนาะ อ่า แต่ว่า แต่ว่าตรงนี้ถ้าออกทางนี้ก็สิออกมาทางบ้านซ่าน มาทางตลาดบ้านซ่าน อันนี้เขาเอิ้นถนนสายกอเด้อค่ะ แต่ข้างหน้าห้างจางซีลอนจริงๆก็เป็นถนนสองร้อยปีเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นถนน อ่า ขึ้นใหม่ก็เอิ้นผังเมืองสายกอ แต่ตอนนี้เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นถนนน่ะ พระบารมีว่าซั่นว่า พอเพิ่นเปลี่ยน นายกใหม่เพิ่นก็เปลี่ยนชื่อถนนใหม่เนาะจ้ะ นี่แหละก็มาตรการกันเข้าออกห้างเนาะ มีดอกไม้สวยๆให้ดูกันนำเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเอาเด้อจ้ะ ดอกเฟื่องฟ้าเด้อจ้ะ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นตลาดสดบ้านซ่านเนาะจ้ะ ก็มีผลกระทบคือกันเบิดค่ะ เห็นบ่ร้านข้างทางอิหยังก็เพิ่นก็ปิดเบิดเนาะค่ะ ปิดมีผลกระทบคือกันเบิดเด้อค่ะเด้อ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นำแหน่เด้อค่ะ ผู้ใด เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า